สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำเมนูตำข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งส่วนมากที่เห็นเขาตำกันเนี่ยก็จะเป็นข้าวโพดเหลืองใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาตำข้าวโพดขาวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนั่นเอง อ่า ไม่รู้ว่ามีใครเคยทานไหมนะคะ แต่ว่าเอชอบทาน เอทำตลอดเลยนะคะ ทำข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ย รู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ เคยลองลองทำดู เคยลองทำดูแล้วมันอร่อยนะคะ ก็เลยชอบเมนูเมนูนี้มากๆ เดี๋ยวเราจะมาตำนะคะ ค่ะใส่ กระเทียมนะคะ ลงไปเลย พริกนะคะ ก็สักสี่เม็ดนะคะ เดี๋ยวเผ็ด ไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะ มะเขือเทศนะคะ โอ้ย มีดคือบ่เข้าแท้ พอก่อน เดี๋ยวเปรี้ยวสองลูกนะคะ ปลาร้า ทัพพีหนึ่ง ไม่ต้องเต็มมาก เดี๋ยวเค็ม ผงชูรสนะคะ สัก ปลายทัพพีหรือช้อนหนึ่ง มะเขือเปราะนะคะ อันนี้จะเป็น มะเขือเปราะม่วง คลุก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  เสร็จแล้วก็ใส่ ข้าวโพดข้าวเหนียวของเรา เลยค่ะ แล้วก็ตำตำโขลกโขลกเลยนะคะ โคกมันเล็กไปปะวะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่จาน โอ๊ย ทำไมมันเกยเลยกล้อง ว้าว ชึบ ทำไมมันเลยกล้องอีกแล้ว นี่นะทุกคน นี่ค่ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวชิมดูนะคะ อืม อร่อยค่ะทุกคน เอชอบมากๆนะคะ ตำข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ